เก้า ปีที่ผ่านมาครับทุกคนรู้จักกับเครื่อง Isuzu หนึ่งจุดเก้า เป็นอย่างดีครับและในวันนี้ Isuzu พร้อมแล้วครับกับเครื่องยนต์ตัวใหม่ครับกับ Isuzu สองจุดสอง Ddi Max Force นั่นเองครับจริงๆต้องบอกว่าเครื่อง Max Force เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่เดิมทีเนี่ยหลายคนเก็งว่ามันจะมาแทนที่ หนึ่งจุดเก้า นะ Isuzu บอกว่ายังยังไม่ใช่แบบนั้น สองจุดสอง เข้ามาเติมเต็มในกลุ่มตลาดที่บางคนอาจจะเห็นว่าเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ก็ดีนะประหยัดน้ำมันก็ดีด้วยพอเอาเข้าจริงๆเนี่ย กำลังมันน้อยไปหน่อยการตอบสนองของมันเนี่ยอาจจะค่อนข้างแบบ เอื่อยไปนิดนึงแล้วก็พบว่ามีกลุ่มลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่อยากได้เครื่องยนต์ที่มีสมรรถนะมากขึ้นมีกำลังมากขึ้นตอบสนองดีขึ้นและเครื่องยนต์ที่ Isuzu มองว่าเหมาะกับประเทศไทยหรือคนกลุ่มนี้ก็คือเครื่องยนต์ขนาด สองพันสองร้อย ซีซี นั่นเองนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้มาจากไหนนะครับก่อนอื่นต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่า Isuzu บอกว่าเครื่องยนต์ตัวนี้มีการพัฒนาใหม่นะมันไม่ใช่อะไรอย่างที่เราเคยได้ยินมาว่าเอ้ยเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นการพัฒนาจาก หนึ่งจุดเก้า ขึ้นมานะแม้ว่ารหัสของเขานะครับก็คือเครื่องยนต์รหัส อาร์ แซด สี่ เอฟ ที ซี นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามีการพัฒนาใหม่หลายอย่างนะประกอบด้วย ห้า ซี นะไม่ว่าจะเป็น Cylinder Block นะครับ Cylinder Head นะ Connecting Rod นะครับเอาเป็นว่าง่ายๆเลยคือในส่วนของท่อนล่างเนี่ยซื่อสูบเนี่ยเขาพัฒนาใหม่หมดเลยนะครับซึ่งการพัฒนาใหม่หมดเนี่ยนะครับส่วนที่เราสามารถสังเกตได้เลยนะก็คือหนึ่งขนาดของลูกสูบครับโตขึ้นนะครับสองก็คือช่วงชักของลูกสูบเนี่ยนะครับเวลามันเลื่อนขึ้นลงเนี่ยมันยาวขึ้นแน่นอนละหนึ่งลูกสูบโตขึ้นก็คือ ให้ พื้นที่ในการจุดระเบิดมากขึ้นนะครับสองคือก้านสูบยาวขึ้นนะครับหรือช่วงชักยาวขึ้นเนี่ยนะครับก็ทำให้เรื่องของแรงขี่มันดีขึ้นซึ่งพละกำลังของ Isuzu Max Force สองจุดสอง ตัวนี้นะครับพละกำลังสูงสุดของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุด สี่ร้อย นิวตันเมตรซึ่งเราต้องบอกเลยว่ามันเป็นพละกำลังที่มากกว่าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า อยู่พอตัวนะเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ยังจำกันได้ไหมครับว่ามันพละกำลังเท่าไหร่ หนึ่งจุดเก้า นะครับพละกำลังสูงสุดเขาอยู่แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเท่านั้นเองครับแรงบิดสูงสุดเนี่ยของเขานะครับอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรซึ่งถ้าเราเทียบกับ Isuzu Max Force เนี่ยตัวนี้พละกำลังจะเพิ่มขึ้น สิบสาม แรงม้านะครับแรงบิดจะเพิ่มขึ้น ห้าสิบ นิวตันเมตรและตามที่ Isuzu บอกเรานะครับ การประหยัดน้ำมันดีขึ้นราวๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับและถ้าเรามองย้อนกลับไปในอดีตนะ เครื่องยนต์ตัว สองจุดสอง เนี่ยนะครับมีพละกำลังเทียบเท่ากับเครื่องยนต์ สามพัน ในอดีตเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องพละกำลังเนี่ยถามว่าพอไหมโดยส่วนตัวผมถือว่าพอต่อการใช้งานนะครับแต่คำว่าพอต่อการใช้งานเนี่ยขับจริงเป็นยังไงเดี๋ยวมาว่ากันแต่เพื่อนๆครับมันไม่ใช่แค่เครื่องยนต์เท่านั้นนะที่เขามีการพัฒนาในรุ่นนี้นะครับเพราะในเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเขายังมีการพัฒนาในส่วนของระบบส่งกำลังหรือชุดเกียร์นั่นเองครับ ชุดเกียร์นะครับมี สอง รุ่นด้วยกันก็คือ หนึ่ง ชุดเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับสองก็คือชุดเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดด้วยกันนะครับเริ่มจากชุดเกียร์ธรรมดา หก สปีดก่อนนะครับชุดเกียร์ธรรมดา หก สปีดลูกนี้เนี่ยคนละลูกนะกับตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับเพราะว่าจุดที่สังเกตได้เนี่ยก็คือตัวเกียร์ Overdrive เนี่ยนะครับหรือตัวที่มีอัตราทดน้อยกว่า หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เนี่ยนะครับมี สอง ตำแหน่งด้วยกันนะครับแล้วก็ในเรื่องของอัตราทดเกียร์นะครับเขามีการปรับปรุงใหม่นะครับให้มันเหมาะสมต่อขนาดเครื่องยนต์แล้วก็ power band ของเครื่องยนต์มากขึ้นด้วยนะครับทีนี้ ในส่วนของชุดเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดเนี่ยนะครับเท่าที่ผมได้ศึกษาดูเนี่ยนะครับในรายละเอียดที่ทาง Isuzu ได้ส่งมาให้เราเนี่ยนะครับต้องบอกว่ามันน่าสนใจมากเลยนะ อย่างแรกนะครับคือ เกียร์ตัวนี้เนี่ยนะครับมีอัตราทดที่เยอะขึ้นนะครับซึ่งในประวัติศาสตร์ของ Isuzu เนี่ยเราต้องบอกก่อนว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่เคยใช้เครื่องยนต์ที่มีอัตราทดเกียร์มากขนาดนี้มาก่อนนะครับสองคือตัวเกียร์เนี่ยนะครับเขาถูกพัฒนาให้มีอัตราทดชิดนะครับในช่วงเกียร์สี่ถึงเกียร์เจ็ด นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับทำให้เวลาเราตัดต่อเกียร์เนี่ยนะอนุมานว่ามันน่าจะนุ่มนวลและขับสบายแน่ๆสามนะครับในเรื่องของกำลังจะต่อเนื่องมากขึ้นนะครับคือต้องบอกงี้เวลาเราต่อเกียร์ในแต่ละเกียร์เนี่ยนะครับถ้าคุณเคยขับรถเกียร์ธรรมดาคุณจะรู้เนาะพอเราเราสับเกียร์ไปปุ๊บเนี่ยนะครับจังหวะที่อัตราทดเปลี่ยนไปรอบเครื่องมันจะตกลงเยอะมากในแต่ละเกียร์ซึ่งมันจะขึ้นอยู่กับอัตราทดเกียร์ใช่ไหมแต่ตอนนี้เนี่ยพอเกียร์มันชิดขึ้นเนี่ยนะครับการตกลงของรอบเครื่องเนี่ยมันจะน้อยลงนะครับทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยช่วงกำลังมันต่อเนื่องทีนี้ในส่วนของเฟืองท้ายนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ เปลี่ยนเครื่องแล้วเปลี่ยนเกียร์แล้วเฟืองท้ายเปลี่ยนไหมผมบอกงี้ครับในส่วนของเฟืองท้ายเนี่ยถ้าเป็นรุ่นเกียร์ธรรมดานะไม่เปลี่ยนเลยนะครับเท่ากับตัว หนึ่งจุดเก้า เลยบางคนอาจจะสงสัยอ้าวทำไมเขาไม่เปลี่ยนล่ะคืออย่างนี้อย่างที่ผมบอกเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ลูกใหม่ถ้าคุณมาดูอัตราทดเกียร์เลยเรียกว่าคนละเรื่องกับตัว หนึ่งจุดเก้า เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอนุมานว่าเขาคงมองว่าก็ปรับอัตราทดเกียร์ให้มันเหมาะสมแล้วนี่เฟืองท้ายก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับแต่ว่าในตัวเกียร์ออโต้แปด สปีดเนี่ยเขามีการปรับอัตราทดนิดนึงนะครับเพื่อให้มัน matching กับชุดเกียร์มากขึ้นนะครับเพราะว่าอย่างตัว สองจุดสอง เกียร์ธรรมดาเนี่ยมันเป็น หก สปีดเท่าเดิมใช่ไหมแต่ว่าตัวออโต้เนี่ยมันเป็น แปด สปีดแน่นอนละพอมันปรับอัตราทดเป็น แปด สปีดเนี่ยมันก็ต้องปรับอัตราทดเฟืองท้ายไปด้วยนะครับดังนั้นก็ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่เรามาบอกกล่าวก่อนการทดลองขับนะครับแต่ ผมยืนข้างๆรถคันนี้มาตั้งนานแล้วเนี่ยตกลงคันนี้ หนึ่งจุดเก้า หรือ สองจุดสอง เนี่ยคันนี้นะครับก็คือ Isuzu D-Max Highlander สองจุดสอง Max Force นั่นเองครับถามว่าผมดูตรงไหนเหรอเอาจริงๆนะด้านหน้าผมก็ดูไม่รู้เรื่องหรอกเพราะว่าสิ่งที่ผมดูรู้เรื่องก็คือป้ายเนี่ยแหละ เป็นอย่างเดียวเลยที่ผมรู้สึกว่าเออโอเคมันเป็นเครื่อง สองจุดสอง แหละนะเขาคงไม่มาหลอกเราหรอกนะครับในส่วนของหน้าตาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับต้องบอกว่ามันเหมือนเดิมทุกประการเลยนะไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าไฟหน้าชุดล้อชุดยางส่วนชุดสีนะครับคันนี้เป็นสีใหม่นะครับ Elbus Opaque นะครับเป็นสีเทาใหม่ละกันนะบางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะเดี๋ยวนี้เขาทำโทนเทาเหรอก็ผมว่ามันก็เป็นสีโทนที่ทุกคนชอบนะครับ แล้วอะไรเป็นจุดเปลี่ยนของเจ้าตัว สองจุดสอง Max Force ครับผมบอกเลยมันมีอย่างเดียวเลย นี่ครับ แบ็ค สองจุดสอง Ddi Max Force ที่ภาคภูมิใจคุณจะได้มานะครับ แต่ว่าเอาจริงๆนะ ในความคิดเห็นส่วนตัวผมอะมันเป็น badge ที่แบบดูง่ายไปนิดนึงอะมันน่าจะแบบ เน้นรายละเอียดเป็น die-cut แบบอันนี้ก็ได้ไหม หรือแบบทำเป็นคำว่า Max Force แบบที่ดูแบบเท่ๆหน่อย เหมือนที่เขาบอกว่า Force of the Future นะ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ส่วนเพื่อนๆคิดว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ดูนะครับ ภายในห้องโดยสารจะเปลี่ยนไหม ผมบอกเลยว่า ไม่ได้เปลี่ยนครับ คือจริงๆมันรายละเอียดทุกอย่างมันก็เหมือนเดิมนะ แม้แต่มาตรวัดนะครับ ถ้าคุณเปิดมาตรวัดมาเนี่ยนะครับ คุณก็จะพบว่า มาตรวัดของเครื่อง สองพันสอง เนี่ยเท่ากับเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เลยก็คือรอบใช้สูงสุดนะครับของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่พันสองร้อยห้าสิบ รอบนะครับ ก่อน redline เอาละเราพูดเรื่องตัวรถกันมาเยอะแล้วครับ เดี๋ยวผมไปลองขับ Isuzu Max Force กันเลยดีกว่าครับ
เอ ซี เอ ซี
เอาละครับมาคุยกันเรื่องของสมรรถนะในการขับขี่ของเจ้าเครื่องยนต์ สองจุดสอง Max Force กันบ้างนะครับ อย่างที่บอลบอกตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ วันนี้เราอยู่ที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าผมอยากจะโฟกัสในการขับขี่ไปที่ตัวเครื่องยนต์เพียวๆนะครับ แล้วก็วันนี้ที่เราได้ขับเนี่ยนะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง Max Force นะครับ พร้อมกับเกียร์ออโต้ แปด สปีดนะครับ ทั้งใน Isuzu D-Max นะครับตัวกระบะนะครับ แล้วก็รวมถึงตัว พี พี วี นะครับ Isuzu Mu X นั่นเองนะครับ โดยที่เราได้ลองขับเนี่ยก็จะเป็นรุ่น RS ขับเคลื่อนสองล้อนะครับ พอเข้าไปขับในสนามนะ อย่างแรกที่พบนะ ตอนที่เราเดินเบาออกไปเนี่ย ช่วง walking speed ก็คืออย่างเช่น เวลาเรารถติดเนี่ย แล้วเราปล่อยเบรกแล้วปล่อยให้มันไหลไปเนี่ยนะครับ ไอไอตัว walking speed ตัวเนี้ยนะครับ ตัวเครื่องยนต์ Max Force เนี่ยเขาทำได้ดีกว่า ส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับก็มาจากในส่วนของอัตราทดเกียร์นะครับ ไม่ว่าจะเกียร์หนึ่งเกียร์สองรวมถึงอัตราทดเฟืองท้ายด้วยนะครับที่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับ พอเราเข้าสนามปุ๊บเนี่ยในช่วงแรกเนี่ยเราก็จะใช้ความเร็วแบบช้าๆนิดนึงนะครับอาจจะแบบประมาณสัก ห้าสิบ หกสิบเนี่ยช่วงนี้เราอาจจะยังไม่ค่อยเห็นอะไร แต่พอเราเหยียบเร่งลงไปนะครับเหยียบคันเร่งลงไปเพื่อเพิ่มอัตราเร่งเพื่อทำความเร็วมากขึ้นเนี่ยจังหวะการตอบสนองของเกียร์เนี่ยนะครับมันค่อนข้างจะนุ่มนวลแน่นอนล่ะส่วนหนึ่งมันมาจากเจ้าเกียร์แปดสปีดมันจะชิดในช่วงกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นเกียร์สี่เกียร์ห้าเกียร์หกเกียร์เจ็ดนะครับทำให้เวลาเราขับไปเนี่ยเราจะรู้สึกว่าการต่อเกียร์ในแต่ละเกียร์เนี่ยมันค่อนข้าง smooth และความ smooth เนี่ยนะครับมันทำให้การส่งกำลังเนี่ยมันต่อเนื่องนะครับสิ่งที่ผมพบก็คือ
อ๋อสองร้อยยี่สิบแรงกว่านี่หว่า
พอเวลาจังหวะที่เราเร่งไปเนี่ยนะครับเราจะพบว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันตอบสนองดีมากต่อเกียร์ดีมากไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับจนบางทีเนี่ยเหยียบสุดทางตรงเนี่ย ผมได้ความเร็วสูงสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งก็ถือว่าเร็วอยู่นะ แต่ว่าต้องบอกงี้ครับ ในช่วงความเร็ว ตั้งแต่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ขึ้นไปเนี่ยมันอาจจะขึ้นช้านิดนึงนะครับ แต่ก็ต้องบอกตรงว่า ปกติแล้วเนี่ยคนทั่วไปเนี่ยเวลาเราขับใช้งานจริงๆเนี่ยนะครับเราก็จะขับกันอยู่สักประมาณ แปดสิบ นะครับไปจนถึงสักประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ เท่านั้นแหละ ถ้าคุณขับเร็วกว่านั้น คุณอาจจะต้องการเครื่องยนต์ที่ใหญ่กว่านั้น ซึ่งก็คือเครื่อง สามจุดศูนย์ Max Force นั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าเทียบกับ หนึ่งจุดเก้า เนี่ย เราจะพบว่าการตอบสนองของคันเร่ง การตอบสนองของเครื่องยนต์เนี่ย มันไวกว่าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า อย่างชัดเจนนะครับ แต่ถ้าเทียบกับ สามพัน มันอาจจะด้อยกว่าอยู่ประมาณหนึ่ง แต่คำว่าด้อยกว่าเนี่ย มันก็ไม่ได้ด้อยกว่าอย่างน่าเกลียด มันเป็นการด้อยกว่าที่เพียงพอต่อสมรรถนะในการขับขี่นั่นเองนะครับ ถามว่าตัว mu-X คันนี้นะครับกับตัว Highlander เนี่ยมีความแตกต่างกันไหมในการตอบสนองอ่ะผมพูดตรงๆเลย ในส่วนของ mu-X เนี่ยซึ่ง mu-X เนี่ยมันเป็นรถ พี พี วี มันมีโอกาสที่เราจะขับด้วยความเร็วมากกว่าเนี่ยสิ่งที่ผมสัมผัสได้อย่างหนึ่งก็คือ เรื่องของ balance นะครับหรือสมดุลในการขับขี่ คือเครื่องยนต์มันเปลี่ยนนะครับเกียร์ก็เปลี่ยน เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนไปนะผมเคยพูดไว้ในหลายคลิปที่เป็นรถที่เปลี่ยนเครื่องยนต์ในปีนี้นะครับไม่ว่าจะ Ford ไม่ว่าจะเอ่อ Pajero Sport หรืออะไรก็ตามเนี่ยสิ่งที่จะพบก็คือสมดุลที่เปลี่ยนไป อย่างที่คุณอาจจะสงสัยเอ๊ะแล้วแค่เครื่องยนต์ใหม่เนี่ยมันมีการเปลี่ยนไปขนาดเลยเหรอคือเครื่องยนต์กับเกียร์เนี่ยเขาบอกว่าน้ำหนักมันเพิ่มประมาณ สิบ กิโลเท่านั้นแต่ สิบ กิโลที่ว่าเนี่ยนะครับแน่นอนละมันต้องมีการปรับจุดยึด ซึ่งพอปรับจุดยึดเนี่ยนะครับการกระจายน้ำหนัก weight distribute หรืออะไรก็ตามเนี่ยมันถูกปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมมากขึ้น เทียบกับ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดเก้า เนี่ยมันเป็นเครื่องที่เบาแต่ power หรือพละกำลังเนี่ยมันไม่ได้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณเข้าโค้งแล้วคุณจะต้องเหยียบออกจากโค้งเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ตอบสนองมันไม่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเครื่อง สามพัน ล่ะเครื่อง สามพัน มันเป็นเครื่องที่ power เยอะนะครับแต่ว่าพอเวลาคุณขับไปแล้วเนี่ยคุณรู้สึกว่าหน้ามันหนัก เวลาคุณเข้าโค้งคุณอาจจะรู้สึกว่าต้องการการ control รถมากกว่า แต่นั้นอาจจะไม่ใช่กับเครื่อง สองพันสอง ตัวนี้นะครับเครื่อง สองพันสอง เนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางพอดีเลยนะครับคือเวลาคุณขับเนี่ยคุณจะรู้สึกว่า เฮ้ยเวลาเข้าโค้งไปเนี่ยมันก็ control ง่าย เวลาออกจากโค้งเราเหยียบไปปุ๊บการ response ของเครื่องก็ดีนะครับแม้ว่าพละกำลังมันอาจจะไม่ได้มาก แต่ว่ามันเป็นพละกำลังที่พอดีพอดีกลมกล่อมต่อการใช้งาน แต่ทีนี้นะครับอย่างที่ผมเกริ่นไปตั้งแต่ต้นนะครับว่าในครั้งนี้เนี่ยนะครับเราได้ขับทั้ง Isuzu Mu X นะครับแล้วก็ Isuzu D-Max ตัว Highlander ทั้งคู่เป็นขับเคลื่อนสองล้อยกสูงเหมือนกัน ถามว่ามันต่างกันยังไง คืออย่างนี้ mu-X ก่อน ผมรู้สึกว่าสมดุลรถมันดีขึ้น อย่างเช่นเวลาเราขับไปเราเข้าโค้งเนี่ยผมรู้สึกเลยว่าใส่พวงมาลัยเข้าไป หรือเวลาเราให้น้ำหนักให้จังหวะเข้าไปเนี่ย การตอบสนองมันดีกว่า ตอนก่อนหน้านี้เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมเอา mu X RS ขับ สี่ สามจุดศูนย์ นะครับมาขับแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นรถที่แบบแรงนะ แต่ว่าในเรื่องของ handling อ่ะมันแอบคุมยากนิดนึง เครื่องยนต์ สามพัน เนี่ยนะครับมันเป็นเครื่องยนต์ที่มีน้ำหนักทางด้านหน้าค่อนข้างเยอะ เวลาคุณจะไปขับทางที่แบบ winding road อะไรเงี้ยคุณจะรู้สึกว่าเออเหนื่อยใจเหลือเกิน แต่ในส่วนของ D-Max นะครับต้องบอกตรงๆว่าตัว D-Max เนี่ยนะครับสิ่งที่มันดีขึ้นนะก็คือการตอบสนองนั่นเองนะครับไม่ว่าจะตอนออกตัวนะครับที่หลายคนบ่นตอน หนึ่งจุดเก้า ว่าเอ้ยมันค่อนข้างอืดไปนิดนึง หรือตอนเร่งแซงนะ แต่สำหรับสายบรรทุกทั้งหลายเครื่องยนต์ สองจุดสอง ที่มีแรงบิดเยอะขึ้นแน่นอนครับมันทำให้เวลาคุณบรรทุกหรือลากจูงเนี่ยคุณจะรู้สึกว่า มันไม่อืดเหมือนเดิม มันสามารถ ไปได้มากกว่าเดิม มันสามารถบรรทุกได้มากกว่าเดิมนะครับส่วนสายไปต่อจะเป็นอย่างไรนั้น ก็รอติดตามกันต่อไปจากสายแต่งรถทั้งหลาย อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ เวลาเราขับเข้าโค้งเนี่ยผมรู้สึกว่าการตอบสนองในโค้งมันดีกว่าเดิมนะครับแล้วก็เจ้าเกียร์แปด speed เนี่ยเวลาเราขับเนี่ย มันมีความต่อเนื่องของเกียร์อย่างที่ผมบอกไปใน mu-X ตอนนี้พอมันมาอยู่ในกระบะอย่าง Isuzu D-Max เนี่ยมันก็ทำให้ ความนุ่มสบายดีขึ้น ในการขับทางไกลมันจะเป็นอย่างไรนั้น รอ Ridebuster ได้เครื่องยนต์ สองจุดสอง Max Force มาทดสอบอีกทีหนึ่งแล้วเราจะกลับมาบอกอีกทีหนึ่งครับ แต่ถ้าคุณกำลังจะถามว่า เอ๊ะการขึ้นทางชันมันเป็นอย่างไรเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันมีอีก station หนึ่งนะ ซึ่งเขาทดสอบนะครับในการขึ้นทางชัน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์รถที่มาทดสอบนะครับก็จะมี Isuzu D-Max เกียร์ธรรมดา หก speed นะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งก็จะเป็น Isuzu D-Max Spark นะครับรุ่นเกียร์ออโต้นะครับ ซึ่งเขาก็ได้พิสูจน์แล้วว่า เครื่องยนต์เนี่ยนะมันสามารถปีนป่ายหรือขึ้นทางลาดชันได้อย่างสะดวกสบายมากๆเลย โดยรวมแล้วผมบอกเลยว่าเครื่องยนต์ สองจุดสอง น่าสนใจมากๆเลยครับ สำหรับสาวก Isuzu เครื่อง สามพัน นะครับก็ไม่ต้องน้อยใจนะมี สองพันสองร้อย ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาทิ้ง สามพัน นะครับเพราะงวดนี้นะทาง Isuzu ก็มีการอัปเกรดเครื่องยนต์ สามพัน ที่เรารู้จักกันดีนะครับ ในเรื่องของรายละเอียดทางเทคนิคเนี่ยจริงๆเหมือนเดิมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงชักกระบอกสูบพละกำลังแรงม้านะสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับมีให้เลือกทั้ง เกียร์ธรรมดา หก speed และเกียร์ออโต้ หก speed นะครับแต่ว่าสิ่งที่เขาอัปเกรดในงวดนี้เนี่ยก็คือมีอยู่ สอง อย่างครับ หนึ่ง ก็คือ ระบบ อี วี จี เอส นะครับคล้ายๆกับเครื่อง สองพันสองร้อย นั่นแหละนะสองนะครับก็คือตัว อี ซี เอ็ม นะเป็นแบบ multi-core แล้วนะครับทาง Isuzu บอกว่าให้คิดง่ายๆเหมือนเราเพิ่มสมองมาให้มันช่วยคิดประมวลผลเร็วขึ้นนะแต่ว่าขับเป็นอย่างไร สมรรถนะเป็นอย่างไร ตอนนี้บอกตรงๆว่ายังตอบไม่ได้เลยนะครับเพราะวันนี้ที่เรามาขับเนี่ยเขาเน้นหนักไปที่เครื่องยนต์ สองจุดสอง นั่นเองนะครับ ทีนี้ นอกจากการอัปเกรดเครื่องยนต์อย่างที่เรากล่าวไปทั้ง สอง อย่างแล้วเนี่ยนะครับเขาก็มีการเติม line-up ใหม่นะครับซึ่งก็จะมีสอง line-up ที่เพิ่มเข้ามานะครับ line-up แรกก็อยู่กับผมแล้วนะครับก็คือ Isuzu D-Max V-Cross แซด พี หลายคนจะอาจจะถามอ้าว พี่ แซด พี มันก็มีอยู่แล้วนี่ทำไมมันมันใหม่ยังไงคืออย่างนี้ครับเดิมทีเนี่ยตัว แซด พี เนี่ยนะครับมันจะเป็น แซด พี ที่เป็นเกียร์ธรรมดา หก speed เท่านั้น ซึ่งโอเคแหละสายออฟโรดอาจจะชอบนะเอ้ยเกียร์ธรรมดามันขับลุยมันสามารถเยอะมันสามารถ เล่นลูกเล่นอะไรได้เยอะนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยมันก็มีคนบางกลุ่มที่เน้นในเรื่องของการขับขี่ที่สะดวกสบายนะครับทาง Isuzu เขาเลยเติมตัว แซด พี เกียร์ออโต้เข้ามานั่นเองครับ แซด พี เกียร์ออโต้เนี่ยถ้าพูดตรงๆก็คือ เป็นตัวเกียร์ออโต้ที่ออปชั่นล้นๆคือปกติแล้วเนี่ย เกียร์ออโต้เนี่ยมันจะอยู่ในรุ่น M ใช่ไหมรุ่น M เนี่ยมันจะเป็นรุ่นที่มีฟังก์ชันครบเลยไม่ว่าจะเป็น เอ แดช ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันออปชันต่างๆเนี่ยคือจัดเต็มจัดหนักมาเลยนะครับแต่บางคนบอกไม่อ่ะฉันแค่ต้องการรถลุยหนึ่งคันที่สามารถ ขับไปเที่ยวได้นะครับ ดังนั้นรุ่น แซด พี ก็เลยจะตอบโจทย์คนกลุ่มนี้นั่นเองนะ โดยส่วนตัวนะครับ บอกเลยว่าราคาของรุ่น แซด พี เนี่ยน่าจะตอบโจทย์ทุกคนมากขึ้นนะครับ ก็อย่างใครที่เป็นสายชอบแต่งรถนะ ก็นี่ครับที่อยู่ข้างผมก็คือ Isuzu D-Max V-Cross Iron Man นั่นเองนะครับ คุณจะเห็นว่าฟังก์ชันเขาจัดเต็มมากนะ ไม่ว่าจะเป็น Bull Bar Spotlight Winch นะครับ หรือแม้จะเป็นนี่ครับ ล้อและยางที่พร้อมลุยนะ Snorkel Light Bar และอีกมากมายรวมถึงช่วงล่างจาก Iron Man ด้วยครับ ก็เรียกว่า Isuzu D-Max V-Cross เป็นรถที่ของแต่งเพียบจริงๆ เพราะว่านอกจาก Iron Man นะเรายังมีตัว Hammer โฟร์ บาย โฟร์ Accessory นะครับ รวมถึงการแต่งจากค่าย ที เจ เอ็ม ที่ถือว่าเป็นชั้นแนวหน้าของสายลุยด้วยครับ และอีกคันหนึ่งครับที่เติม line up ของ สามจุดศูนย์ เข้ามาก็คือคันนี้เลยครับ Isuzu Spark โฟร์ Wheel Drive Gear Auto นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเดิมทีเนี่ยนะครับถ้าใครอยากจะขับรถหัวเดี่ยวสายบรรทุกทั้งหลายเนี่ยก็จะมีแต่เกียร์ธรรมดาตอนนี้ก็สบายขึ้นครับกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะ ซึ่งจริงๆแล้วผมต้องบอกว่ามันเป็น line up ใหม่ที่เกิดจากการที่ Isuzu เนี่ยได้ฟังเสียงลูกค้ากลุ่มที่ใช้งานจริงว่าเออจริงๆ ควรจะมีเกียร์ออโต้ หก สปีดในตัวหัวเดี่ยวนะครับเขาก็ทำมาให้แล้วก็คล้ายๆกับตัว แซด พี เมื่อกี้ที่เราพาชมไป ซึ่ง บอกเลยไฮไลท์ของมันเนี่ยคืออาวุธฮอปออฟโรดของเขาเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ นี่ เปิดเข้ามาปุ๊บ เกียร์ออโต้ หก สปีด พร้อมฟังก์ชัน Revtronic นะครับ และนอกจากนี้นะ ยังมีนี่ด้วยครับ ในส่วนของ Rough Terrain Mode เฮ้ย ไม่ธรรมดานะ แล้วก็มีในส่วนของ Diff Lock นะครับ ให้มา ตัวขับ สี่ ก็อาจจะยังเป็นธรรมดาก็คือ สอง เอช สี่ เอช สี่ แอล นะครับ อาจจะไม่ได้เหมือนแบบบางบางแบรนด์ที่จะเป็น Terrain Command หรืออะไรก็ตามนะครับ แต่ว่าจริงๆ แล้วเนี่ย อย่างเงี้ยดีสำหรับสายลุยส่วนใหญ่จะชอบคือใช้งานง่ายนะครับ ส่วนตัวเบาะก็เท่าที่ดูเลยนะ ก็คือเป็นเบาะหนังแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นรถที่เหมาะกับการใช้งานจริง ๆ แต่ว่าสมรรถนะเป็นไงเนี่ย คุณไปลองกันเองนะ วันนี้กับการลอง Isuzu Max Force สองจุดสอง Ddi โดยส่วนตัวผมนะ ผมบอกเลยว่ามันเป็นเครื่องยนต์ที่น่าสนใจมากครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยในอดีตนะบอลเคยติติงเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ไว้เหมือนกันนะว่า เฮ้ยโอเคแหละมันประหยัดน้ำมันนะ มันเสียภาษีประจำปีค่อนข้างถูกแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับเรื่องของของพละกำลังเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเราขับเดินทางไกลเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยพละกำลังเนี่ยมันมันเหนื่อยๆไปหน่อยอ่ะมันเป็นรถที่อาจจะเหมาะกับสายชิลซึ่ง สองจุดสอง มาเติมเต็มเรื่องนี้ครับพละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อย นิวตันเมตรนะในอดีตนะครับเครื่องยนต์ สามพัน ของ Isuzu ก็มีพละกำลังอยู่ประมาณนี้นั่นแหละนะครับแล้วก็บอกเลยว่าจากที่ได้ลองขับในสนามนะมันเป็นเครื่องยนต์ที่มีการตอบสนองค่อนข้างดีนะครับกำลังนะครับ ทันใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงความเร็วเดินทาง แปดสิบ ไปถึงจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือใครอยากจะเร่งแซงสักประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ เนี่ยโอเคเลย สุดท้ายท้ายสุดครับก่อนจากลากันไปนะ ต้องบอกเลยว่าเครื่องยนต์ Isuzu Max Force สองจุดสอง ตัวนี้นะครับไม่ได้มาแทนเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะหรือเครื่องยนต์ สามพัน อย่างที่หลายคนกังวลนะครับเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ก็ยังมีอยู่นะสำหรับใครที่ไม่ได้บรรทุกหนักไม่ได้เน้นสมรรถนะใช้งานทั่วๆไปใช้งานในเมืองเป็นหลักแบบนี้ หนึ่งจุดเก้า เหมาะครับส่วนใครที่เป็นเน้นสายขับขี่นะครับเดินทางไกลบ่อยๆต้องการรถที่มีพละกำลังอยากเอาไปลุยอะไรแบบนี้ไป สามจุดศูนย์ เลยครับส่วน สองจุดสอง ก็จะไปอยู่ตรงกลางนะครับสำหรับสายใช้งานทั่วไปบรรทุกหนักบ้างเดินทางไกลบ้างต้องการความประหยัดน้ำมันด้วยต้องการพละกำลังขับด้วยนะครับเครื่องยนต์ตัวใหม่ตัวนี้เรียกว่าตอบโจทย์ทุกคนอย่างแน่นอนครับและสำหรับใครที่สนใจนะ line up ของตัวเครื่องยนต์ สองจุดสอง ก็เรียกว่ามีให้เลือกเยอะแยะมากมายรวมถึง Isuzu Mu X RS คันนี้ด้วยครับตัวนี้เรียกว่ามาเติมเต็มความต้องการของลูกค้าที่มองหาเครื่องยนต์ที่แตกต่างจาก หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ เรียกว่าเป็นทางเลือกใหม่ละกันนะครับส่วนใครที่สนใจก็อย่างที่เราบอกไปอย่าลืมไปติดต่อที่โชว์รูม Isuzu ทั่วประเทศนะครับส่วนวันนี้สำหรับผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ